สูงสุดคืนสู่สามัญ ดูจะเป็นวลีที่เหมาะสมที่สุดหากจะเอ่ยถึงท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ สุวดี ซึ่งถือเป็นบุคคลที่ตกเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากอดีตคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร แต่ปัจจุบันคือสามัญชนคนเดินดิน หลังจากกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อขอลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ สุวดี มีชื่อเล่นว่าอีท เกิดเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นบุตรคนที่สามจากทั้งหมด ห้า คนของอภิรุตสุวดี และวันธนี โดยมีนามสกุลเดิมคือเกิดอำแพง พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านผู้หญิงศรีรัตน์มีพี่สาวและพี่ชาย คือสุดาทิพย์ม่วงนวล ณรงค์สุวดี ส่วนน้องสาวและน้องชายคือปณิดาสุวดี และณัฐพลสุวดี อดีตราชองครักษ์เวร ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนวัดสุนทรสถิตสามัคคีวิทยาคม ในอำเภอบ้านแพ้ว ระดับประถมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร และเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนวัดน้อยใน เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ภายหลังสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย ก่อนจะเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาการจัดการทั่วไป เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และสำเร็จการศึกษาปริญญาโท หลักสูตรปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต คหกรรมศาสตร์ ภาคพิเศษ สาขาวิชาการพัฒนาการครอบครัวและเด็ก คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ด้วยคะแนนเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เริ่มเข้าถวายการรับใช้ในพระองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบหก โดยรับผิดชอบหน้าที่การงานในฐานะข้าราชการพลเรือนในพระองค์ นอกจากนี้ยังได้ถวายงานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในด้านศิลปาชีพ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และท่านผู้หญิงศรีรัตน์ ได้ทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ต่อมาเข้ารับพระราชทานน้ำพระมหาสัง จากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นหม่อมศรีรัตน์มหิดลณอยุธยา เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บิดาและมารดาของพระองค์ รวมทั้งสมาชิกในครอบครัว ได้รับพระราชทานนามสกุลจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า อัครพงษ์ปรีชา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สื่อมวลชนเข้าเฝ้า และพระราชทานสัมภาษณ์เกี่ยวกับหม่อมศรีรัตน์อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก ในวันพระราชทานปริญญาบัตรแด่หม่อมศรีรัตน์ว่า เป็นคนเรียบร้อย สงบเสงี่ยม อยากให้เขาวางตัวเป็นที่รักของคน เป็นคนมีเมตตา อ่อนโยน เรียนรู้งานดี จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้มาก ตอนนี้เราอายุ ห้าสิบ ปีแล้ว คิดว่าควรจะเริ่มทำงานปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์ โดยเฉพาะเรื่องครอบครัว อยากให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ น่ารัก และถูกต้องในสายตาประชาชน ไม่ใช่การมาหาเสียง หรือทำให้ popular แต่อยากให้ประชาชนได้สบายใจ ตอนนี้อยู่เป็นครอบครัวมีกันอยู่สี่คน มีเรา หม่อม พระองค์ภา และท่านหญิง อยู่กับหม่อมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อยู่มานาน รู้จักกันมา เก้าถึงสิบ ปีแล้ว ดูใจกันมานานแล้ว โดยปีที่แล้วจดทะเบียน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำสัง เราอยากจะสร้างครอบครัวขึ้นมาให้ดี หม่อมมีหน้าที่ดูแลเรื่องต่างๆภายในบ้าน ดูแลข้าราชบริพาร รวมทั้งถวายงานสมเด็จ เราใช้ชีวิตกันแบบสบายๆไม่มีอะไร ถ้าบ้านเสร็จก็อยู่ไป ต่อไปอาจจะมีข่าวดีก็ได้ ซึ่งถ้าโชคดีก็จะมีข่าวดี ที่ไปงานโครงการหลวงที่เชียงใหม่ เป็นการใบ้ให้รู้ว่าได้แต่งงานกับหม่อมศรีรัตน์ ก็มีติดตามบ้างตามงานใหญ่ๆ หม่อมเป็นคนธรรมดาธรรมดา อยากให้เขาใช้ความสามารถ ดำเนินชีวิตของเขาเอง เพราะผู้ที่จะมาเป็นคู่ชีวิต ต้องเป็นคนที่ใช้ได้ เป็นคนที่มีเมตตาต่อคน เข้ากับคนได้ รู้จักชีวิตคนธรรมดา หม่อมเป็นคนมีความเมตตา มีความอ่อนโยน เป็นมิตรเข้ากับทุกคน และเข้ากับพระองค์ได้ หม่อมมาจากครอบครัวของคนธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ความเป็นคนธรรมดาธรรมดานี่ก็ดี เพราะเขาเคยใช้ชีวิตมา พ่อแม่เขาก็ไม่ร่ำรวยอะไร ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เขาไม่ชินกับพิธีรีตอง หรือระบบไฮโซทั้งหลาย เขามีความสงบเสงี่ยมเจียมตัว มีความอดทน ไม่เคยให้ร้ายใคร ใช้ชีวิตเรียบง่ายสบายๆ ที่สำคัญมีความอบอุ่นในครอบครัว ทำให้บ้านเป็นบ้าน และหน้าตาก็สวยดีด้วย ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรไม่นานนัก สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช พระราชทานสัมภาษณ์อีกครั้งที่วังสุโขทัยว่า ดวงของเราถ้าทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวมากเกินไปจะพัง วันที่จดทะเบียน เราแก้เคล็ดด้วยการใส่เสื้อยืดกางเกงวอร์ม รองเท้าแตะ อยู่ที่ประทับชั่วคราวนนทบุรี ให้ราชเลขาถวายหนังสือตามปกติ นั่งอยู่ห้องนั่งเล่น ถึงเวลาก็ให้นายอำเภอเข้า มา เขาก็แต่งตัวธรรมดา บอกให้หม่อมแต่งตัวโทรมๆ แล้วเอากระดาษมาเซ็น พอดีท่านหญิงเข้ามาก็แสดงความยินดี แล้วก็ไปออกกำลังกายธรรมดา วันพระราชทานน้ำสัง ท่านก็ดูฤกษ์ให้เอง แต่งตัวสากลเข้าไปไม่บอกใครด้วยซ้ำ องครักษ์นึกว่าเราจะไปบิน พระราชทานน้ำสังเสร็จก็ไม่มีแขก พระราชทานเสร็จก็ตามเสด็จ เราทำให้เป็นเรื่องบังเอิญ เพราะตั้งใจเต็มที่แล้วจะเสีย ถ้าตั้งใจทำอะไรมากเกินไปไม่ดี แต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่การวางตัวด้วย เราอายุห้าสิบปีแล้ว ไม่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากได้ครอบครัวที่ดี ที่คนพอใจเป็นประโยชน์ คบได้ ไม่ใช่เป็นการเอาอะไรมาใส่ประชาชน แต่ขอให้ประชาชนยอมรับว่าคนนี้ใช้ได้ ถ้าเป็นหม่อมในพระบรม ทุกคนก็ต้องกราบไหว้ มันก็พัง สิบปีก็โอเค พิสูจน์กันพอสมควรแล้ว ชีวิตเราเข้ามาในวังแรกๆก็ไม่ได้สบายนักหรอก เหมือนการปลูกต้นไม้ มันต้องค่อยๆโต เราอาจจะมีข่าวดีไม่ปลายปีนี้ ก็ต้นปีหน้า ปู่ย่าถามว่าเมื่อไหร่จะมีหลานผู้ชาย ตอนนี้ก็พยายามอยู่ กำลังทำกิฟอยู่ ก็พยายามอยากให้ได้ลูกผู้ชาย แต่แล้วข่าวดีที่พระองค์คิดก็ผิดคาดไปเกือบสองปี เพราะหม่อมศรีรัตน์มีครรภ์จริงๆ ก็ประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่กว่าจะทราบว่ามีครรภ์ก็ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้ว ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการแจ้งข่าวดีนี้ให้ประชาชนทราบ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยคาดว่าหม่อมศรีรัตน์จะมีประสูติการประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากทราบว่ามีครรภ์ หม่อมศรีรัตน์พยายามดูแลตัวเองอย่างดี ทั้งในเรื่องของอาหารและการออกกำลังกาย คุณพิจิตราบุญยรัตพันธ์ เจ้าของห้องเสื้อพิจิตรา ซึ่งทำงานรับใช้หม่อมศรีรัตน์เกี่ยวกับผ้าไหม ในโครงการศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แสดงความชื่นชมว่า หม่อมศรีรัตน์ดูแลตัวเองดีมาก อย่างเรื่องอาหาร ก็จะรับประทานอาหารครบทั้งห้าหมู่ รับประทานอาหารชีวจิตด้วย แต่ก็ทานเนื้อสัตว์บ้าง เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง โดยอาหารที่รับประทานส่วนใหญ่มาจากแปลงผักปลอดสารพิษ ซึ่งอยู่ภายในวังสุโขทัย ส่วนเรื่องออกกำลังกายนั้น แรกๆหม่อมศรีรัตน์ยังคงว่ายน้ำ แต่พออากาศเริ่มหนาวก็ว่ายไม่ไหว จึงใช้วิธีออกกำลังกายด้วยการฝึกโยคะ โดยหวังว่าจะช่วยทำให้คลอดง่าย และนับว่าหม่อมโชคดีที่แม้จะมีครรภ์ แต่ก็ไม่มีอาการแพ้ท้อง อ่อนเพลีย หรือปวดหลังเหมือนคนท้องทั่วๆไป ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะได้ออกกำลังกายด้วยการทำโยคะทุกวันก็เป็นได้ หม่อมศรีรัตน์ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวถึงทารกในครรภ์เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ระหว่างงานพระราชทานเลี้ยง เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี ประธานมูลนิธิโครงการหลวง โดยมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงคอยดูแลอย่างใกล้ชิดว่าลูกดิ้นเก่ง เวลาพลิกตัวแต่ละทีจะรู้สึกได้เลยว่าท้องเคลื่อนไหว ก็จะเอามือลูบท้องทุกครั้ง รู้สึกมีความสุข และลูกก็ชอบฟังเพลง โดยหม่อมศรีรัตน์จะชอบร้องเพลงเวลาเล่นกับฟูฟูและลูกๆ สุนัขทรงเลี้ยงของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช โดยเฉพาะเพลงเด็กดอยใจดี เมื่อเพลงถูกร้องโดยผู้ที่กำลังมีความสุขอย่างหม่อมศรีรัตน์ แน่นอนทารกในครรภ์ย่อมมีความสุขตามไปด้วย และความสุขยิ่งทวีขึ้นเมื่อหม่อมศรีรัตน์และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงทราบว่าทารกในครรภ์เป็นผู้ชายจากการให้แพทย์ทำอัลตราซาวด์ นอกจากนี้ยังเห็นด้วยว่าทารกจมูกโด่ง เบ้าตาโต กระดูกนิ้วยาว มือไม้ยาว และแขนขาเรียวคล้ายหม่อม หม่อมศรีรัตน์ก็เหมือนกับแม่ทั่วไป ที่อยากเตรียมของใช้ไว้ให้ลูก แต่ในที่สุดก็ไม่เตรียม เพราะเห็นว่าโบราณถือ ขณะที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงมีพระราชประสงค์ให้เตรียม และทรงปลื้มพระโอรสมากทั้งที่ยังอยู่ในครรภ์ สังเกตได้จากพระองค์จะทอดพระเนตรห้องเด็กที่เตรียมไว้ทุกวัน มีคุณหมอมาดูเอาพรมในห้องออกหมด แล้วนำพลาสติกมาปู และปูทับด้วยผ้า หม่อมศรีรัตน์กล่าวว่าจริงๆแล้วอยากได้บ้านที่เป็นไม้ ซึ่งมีที่พุทธมณฑล แต่กำลังสร้างอยู่ เมื่อแล้วเสร็จคงไปพักได้ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ สำหรับวันที่จะมีพระประสูติกาลพระโอรสนั้น เมื่อทราบก่อนหน้านี้ว่าจะประมาณกลางเดือนพฤษภาคม หลายฝ่ายได้แนะให้หม่อมศรีรัตน์ เลิกมีพระประสูติกาลในวันที่ห้าพฤษภาคม เพราะเป็นวันดีตรงกับวันฉัตรมงคล แต่หม่อมกลับรู้สึกว่าอยากปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติมากกว่า พระโอรสจะมีพระประสูติกาลวันไหนก็วันนั้น และแล้ววันเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง เมื่อสำนักพระราชวังออกแถลงการณ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาว่าหม่อมศรีรัตน์เริ่มเจ็บครรภ์ แต่การประสูติไม่ปกติ คณะแพทย์จึงเห็นพ้องว่าหม่อมศรีรัตน์ควรได้รับการผ่าตัด เพื่อมีพระประสูติกาลพระโอรส ซึ่งในที่สุดทุกอย่างก็เรียบร้อยด้วยดี พระโอรสได้มีพระประสูติกาลเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยมีน้ำหนัก สองพันหกร้อยแปดสิบ กรัม และความยาวพระองค์ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ทั้งนี้พระโอรสทรงมีพระเนตรโตและพระนาสิกโด่ง ส่วนพระพลานามัยของพระโอรสและหม่อมศรีรัตน์ต่างสมบูรณ์แข็งแรงดี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชหัตถเลขา ขนานพระนามว่า พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และพระราชทานเสมาอักษรพระปรมาภิไธย ภปรทองคำ ส่วนพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินั้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระมหากรุณาธิคุณ อธิบายพระนามของพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติว่า ผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง หรือ ผู้ทำเกราะคือที่พึ่งให้รุ่งโรจน์โชติช่วง ภายในปีนั้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า สถาปนาหม่อมศรีรัตน์มหิดล ณ อยุธยา ขึ้นดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เป็นเจ้านายแห่งราชวงศ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระกรณียกิจส่วนใหญ่ของพระองค์เจ้าศรีรัตน์ เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นพระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารนั้น จะเน้นในด้านครอบครัวและเด็กเป็นหลัก โดยโครงการแรกคือโครงการสายใยรักจากแม่สู่ลูก ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่รณรงค์การเลี้ยงดูลูกด้วยน้ำนมแม่ โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างความเข้มแข็งในครอบครัว เพิ่มประสิทธิภาพของสถาบันครอบครัว และลดปัญหาสังคมทางหนึ่ง ต่อมาได้มีดำริในการเปิดศูนย์สามวัยสานสายใยรักแห่งครอบครัว อันจะเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นวงจรทุกช่วงวัย ระหว่างวัยเด็ก วัยทำงานและวัยชรา ให้มีความสัมพันธ์กลมเกลียว มีพระดำริจัดตั้งศูนย์ศรีทวีรัก อันมีความหมายว่าศูนย์แห่งการแบ่งปันและเพิ่มพูนความรัก มีหลักการเดียวกับสถาบันรับเลี้ยงเด็ก แต่เปลี่ยนมาเป็นบริการแก่ผู้สูงอายุแทน โดยให้ลูกหลานนำผู้สูงอายุมาฝากไว้ในเวลากลางวัน เพื่อไปประกอบอาชีพ ณ ที่นั่น ผู้สูงอายุก็จะพบปะกับสหายวัยเดียวกัน บริการผู้สูงวัยอายุระหว่าง หกสิบแปดถึงแปดสิบ ปี ให้ได้รับการพักผ่อนอย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิต มีการสร้างสุขโขโยคะ ซึ่งเป็นโครงการเสริมสร้างสุขภาพ ณ พื้นที่ควบคุมในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้มีข้าราชบริพารและประชาชนทั่วไปได้เข้ามาใช้ประโยชน์ มีระบบการออกกำลังกายแบบไจโรทานิก โดยกล่าวไว้ว่าไปเล่นที่เมืองนอกมา เห็นว่าอะไรดีก็นำเข้ามาให้ประชาชนได้เล่นกัน ที่สุด สุโขโยคะได้ปิดตัวลงในวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากนี้มีการจัดตั้งกองทุนทีปังกรณภัทรบุตร ที่นำเงินไปสนับสนุนโครงการที่ช่วยเหลือทารก ซึ่งถือเป็นโครงการที่ผลักดันให้มีการจัดทำนโยบายสาธารณสุขระดับประเทศ แก่ทารกวัยตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้า ปี รวมไปถึงการช่วยเหลือทารกที่คลอดก่อนกำหนด และการรณรงค์และป้องกันการท้องก่อนวัยอันควร ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีข่าวการจับกุมตัวพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ ฉายาพันธ์ อดีตผู้บัญชาการปฏิบัติราชการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจ ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พร้อมนายตำรวจระดับสูงและพลเรือน จำนวนมากกว่า สามสิบ ราย ในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และเป็นเจ้าพนักงานจูงใจให้ผู้อื่นมอบผลประโยชน์มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด และเรียกรับผลประโยชน์มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นับเป็นข่าวใหญ่ที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทย และนำไปสู่การขยายผลจับกุมผู้กระทำความผิดในคดี หนึ่งร้อยสิบสอง เพิ่มเติม ทั้งตำรวจและพลเรือน รวมถึงผู้มีนามสกุลอัครพงษ์ปรีชา ที่เป็นนามสกุลพระราชทานจำนวน หก คน ประกอบด้วยนายอภิรุต นางวันธนี นางสุดาทิพย์ นายณรงค์ นายณัฐพล และนายสิทธิศักดิ์ ซึ่งทั้งหมดต่างเป็นคนในครอบครัวของพระองค์เจ้าศรีรัตน์ เว็บไซต์หนังสือพิมพ์คมชัดลึก แจกแจงว่า นายอภิรุตและนางวันธนี เป็น บิดาและมารดาของพระองค์เจ้าศรีรัตน์ อีกสามคนถัดมาเป็นพี่น้อง ส่วนคนสุดท้ายเป็นหลาน ในระหว่างการสืบสวนนั้น ได้มีเอกสารหน่วยราชการในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง ยกเลิกชื่อสกุลพระราชทาน อัครพงษ์ปรีชา ถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยมีเนื้อความดังนี้ ด้วยกองกิจการในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ขอยกเลิกชื่อสกุลพระราชทาน อัครพงษ์ปรีชา โดยให้ผู้ที่ใช้ชื่อสกุลพระราชทานนี้ ในปัจจุบันกลับไปใช้ชื่อสกุลเดิม จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและ ดำเนินการต่อไป วันที่ สิบสอง ธันวาคมปีเดียวกัน ได้มีประกาศลาออกจากฐานันดรของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โดยมีข้อความในประกาศดังนี้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ได้นำความขึ้นกราบบังคมทูล สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เป็นลายลักษณ์อักษรว่า ขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว พระราชทานพระบรมราชานุญาต และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ขอพระราชทานเงินจำนวน สองร้อย ล้านบาทถ้วน เพื่อพระราชทานให้ในการดำรงชีพ และดูแลครอบครัวต่อไปนั้นอนุญาต และยังขอความร่วมมือสื่อมวลชน งดเผยแพร่เอกสารที่ไม่เหมาะสมในสื่อทุกชนิด วันที่ สิบสาม ธันวาคม สังคมออนไลน์ส่งภาพพระองค์เจ้าศรีรัตน์ทรงทำบัตรประชาชนใหม่ต่อๆกัน พระองค์เจ้าศรีรัตน์ทรงใช้คำนำหน้านามว่านางสาว และพระองค์ได้ทรงย้ายออกจากวังสุโขทัย เสด็จไปประทับอยู่ที่พระตำหนักในอำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี อย่างไรก็ตาม พระองค์จะมีคำนำหน้านามว่าท่านผู้หญิง เนื่องจากพระองค์ได้ทรงรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นปฐมจุลจอมเกล้า ฝ่ายใน ทั้งนี้มติชนออนไลน์ ได้ให้ข้อมูลว่าพระองค์ได้ทรงลาออกจากการเป็นข้าราชการทหาร วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พระองค์ได้ทรงเขียนจดหมายขอบคุณสื่อมวลชนที่ติดตาม โดยในเนื้อหาในจดหมายระบุว่า เราขอขอบพระคุณผู้สื่อข่าวทุกท่าน ที่ให้ความเป็นห่วงเป็นใย คอยติดตามมาเสมอ เราขอความกรุณาผู้สื่อข่าวทุกท่านด้วย ช่วงนี้เราขออยู่ปฏิบัติธรรมเงียบๆในบ้านหลังนี้ พร้อมครอบครัวด้วยความสงบค่ะ ลงชื่อ ศรีรัตน์ สิบเจ็ด ธันวาคม ห้าเจ็ด ล่าสุดเมื่อไม่นานนี้ ในโลกออนไลน์ ได้มีการเผยภาพในชีวิตสามัญชนของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ออกมาให้เห็น ซึ่งท่านยังคงมีบุคลิกภาพ รูปร่างหน้าตาที่งดงามดังเดิมไม่เปลี่ยนแปลง